อีกหนึ่งอย่างที่สำคัญเกี่ยวกับเรื่องของข้อกฎหมายค่ะ โดย 3 นาทีกับอัยการแผ่นดินมื้อนี้จะพาผู้ชมไปฮู้จักกับข้อกฎหมาย เกี่ยวกับการลักทรัพย์ในยามภัย ซึ่งรายละเอียดเรื่องนี้สิเป็นจั่งใดไปติดตามกับช่วง 3 นาทีกับอัยการแผ่นดินค่ะ
วันนี้เรามาพูดถึงเหตุการณ์อุทกภัยนะครับ ซึ่ง เมื่อมีเหตุการณ์อุทกภัยเนี่ยน้ำท่วมนะครับ ก็จะมีทรัพย์สินที่ลอยกระจัดกระจายอยู่ทั่วบ้านทั่วเมืองนะครับ เงินทองทรัพย์สินสิ่งของที่มีค่าเหล่านี้เนี่ยนะครับ มันนะครับโดยสภาพแล้วเนี่ยมันไม่ใช่ของ ที่เป็นขยะ หรือว่าโดยสภาพแล้วเนี่ยมันไม่ใช่ของที่เจ้าของสละทิ้งนะครับ แต่เป็นทรัพย์สินหายที่เจ้าของยังไม่ได้สละเจตนาการครอบครองโดยสิ้นเชิงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เพียงแต่ว่าเจ้าของเนี่ยเขาสละการยึดถือไว้เพียงชั่วคราว เพราะฉะนั้นหากมีผู้ใดเก็บได้ไปโดยทุจริตนะครับ อาจมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญา ซึ่งความผิดฐานใดนั้นนะครับ ขึ้นอยู่กับว่า เจ้าของนั้น กำลังติดตามอยู่หรือไม่ หากเจ้าของกำลังติดตามอยู่นะครับ ผู้นั้นเนี่ยอาจจะมีความผิดฐานลักทรัพย์ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 334 ซึ่งจะต้องระวังโทษจำคุกนะครับ ไม่เกิน 3 ปี ปรับไม่เกิน 60,000 บาทนะครับ และอาจจะต้องรับโทษหนักขึ้นตามพฤติการความร้ายแรงของการกระทำความผิดนั้นๆนะครับ หากเจ้าของเลิกติดตาม ก็อาจจะมีความผิดฐานยักยอกทรัพย์ สินหายนะครับตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 352 วรรค 2 นะครับ ซึ่งจะต้องรับโทษกึ่งหนึ่ง ถ้าเป็นการลักทรัพย์ในลักษณะที่นะครับลักในที่เกิดอุทกภัยหรือภัยพิบัติทำนองนั้น หรือลัก ในเวลากลางคืน หรือลักในสถานที่ราชการหรือเคหสถานเหล่านี้เนี่ยนะครับถือว่าเป็นพฤติการร้ายแรงมีเหตุฉกรรจ์นะครับ ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ 1 ปีถึง 5 ปี และปรับตั้งแต่ 20,000 บาทถึง 100,000 บาทนะครับ ตามมาตรา 335 แต่ถ้ามี การกระทำลักษณะดังกล่าวตั้งแต่ 2 กรณีขึ้นไป อย่างเช่น ร่วมกันลักทรัพย์ในที่อุทกภัย หรือลักทรัพย์ในเคหสถานในบริเวณที่มีอุทกภัย หรือภัยพิบัติทำนองนั้นนะครับ จะต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ 1 ปีถึง 7 ปี และปรับตั้งแต่ 20,000 บาทถึง 140,000 บาทนะครับ หากเป็นการกระทำต่อทรัพย์ที่เป็นโคกระบือนะครับ เครื่องกลเครื่องจักรของผู้ประกอบอาชีพกสิกรรม ที่มีไว้สำหรับประกอบกสิกรรมนะครับ จะต้องระวังโทษจำคุกหนักขึ้นตั้งแต่ 3 ปีถึง 10 ปี และปรับตั้งแต่ 60,000 บาทถึง 200,000 บาทครับและหาก ใช้ยานพาหนะนะครับเพื่อสะดวกแก่การลักทรัพย์ หรือพาทรัพย์นั้นไป หรือเพื่อให้พ้นจากการจับกุมจะต้องระวังโทษหนักขึ้นในมาตรานั้นอีกกึ่งหนึ่ง เพราะฉะนั้นของมีค่านะครับไม่ใช่ลาภลอย ผู้เก็บได้ไม่มีสิทธิ์ที่จะเอาไปให้ไว้เป็นของตนนะครับ แต่ผู้เก็บได้มีหน้าที่จะต้องส่งมอบหรือแจ้งเจ้าของหรือผู้มีสิทธิ์รับไป หรือส่งให้กับ เจ้าหน้าที่ตำรวจหรือพนักงานเจ้าหน้าที่ภายใน 3 วัน และแจ้งพฤติการนะครับที่ทราบ เพื่อใช้เป็นเครื่องมือตามหาตัวผู้มีสิทธิ์ได้รับหากนะครับผู้มีสิทธิ์ได้รับไม่มารับคืนภายใน 1 ปี นับตั้งแต่เก็บได้ ทรัพย์นั้นก็จะตกเป็นของ เจ้าผู้เก็บได้ทันทีนะครับ แต่หากผู้เก็บได้ มาขอรับคืนภายใน 1 ปีนะครับ ก็จะมีสิทธิ์ที่จะได้รับรางวัล ร้อยละ 10 ของราคาทรัพย์นั้นในราคา 30,000 บาท ถ้าราคาสูงกว่านั้นนะครับให้คิดเพิ่มร้อยละ 5 ในจำนวนที่เพิ่มขึ้น ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา 1323 มาตรา 1224 และมาตรา 1225 นึกอะไรไม่ออกก็บอกอัยการนะครับ ได้ทั่วประเทศนะครับ สายด่วน 1157 นะครับ